ผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์และเป็นที่ยอมรับด้านคุณธรรม ช่วงชั้นที่ 2 เพื่อรับการประเมินครูดีมีคุณธรรม ประจำปี 2565 ระดับประถมศึกษา ปีที่ 4 5 และ 6 1. นางสมควรขุมทรัพย์ 2. นางสาวพัฒนียาพงศิริศักดิ์ 3. นางนภลักษณ์โทชนบท 4. นาย Natthapon L เลือดขุนทศ 5. นางสาวปลายทองอภัยนอก 6. นางสาวอมรวรรณขอสูงเนิน 7. นางสาววลัยลักษณ์จันคำมุง โดยครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระร่วมกันจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งในแบบออนไลน์และแบบออนไซต์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะการเรียนรู้ สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จ โดยใช้หลักธรรมอิทธิบาท 4 ประกอบด้วย 1. ฉันทะ คือความรักงานพอใจกับงานที่ทำอยู่ 2. วิริยะ คือความขยันหมั่นเพียรกับงาน 3. จิตตะ คือความเอาใจใส่รับผิดชอบงาน 4. วิมังสา คือการพินิจพิเคราะห์ทำความเข้าใจ ผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์แบบบูรณาการกลุ่มสาระมีดังนี้ 1. กิจกรรมโครงงานบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ผลที่เกิดกับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ นำมาปรับใช้โดยการลงมือปฏิบัติจริงจากกิจกรรมการเรียนรู้และการฝึกทักษะอาชีพ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. กิจกรรมโครงงานคุณธรรมคูปองขยะพัฒนาชีวิต ผลที่เกิดกับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และเกิดทักษะในการคิดแก้ไขปัญหาอย่างมีขั้นตอนและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม 3. การจัดการเรียนรู้ด้วยระบบออนไลน์ผ่านกลุ่มห้องเรียนออนไลน์และเว็บไซต์บทเรียนออนไลน์ ผลที่เกิดกับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนสามารถสืบค้นข้อมูลเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในยุคปัจจุบันให้เกิดประโยชน์ได้อย่างรู้เท่าทัน 4. กิจกรรมโครงงานบูรณาการผักบุ้งอัจฉริยะ ผลที่เกิดกับผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองและสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ในกลุ่มสาระวิชาต่างๆนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. กิจกรรมพัฒนาตนด้วยบทสวดมนต์และฝึกสมาธิ ความเป็นมาและความสำคัญการฝึกตนให้เป็นคนมีสติอยู่เสมอทำให้ผู้เรียนมีสมาธิเกิดปัญญาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดี กระบวนการพัฒนาใช้บทสวดมนต์และการฝึกสมาธิ ฝึกการเป็นผู้มีสติในการทำงานอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ผลที่เกิดแก่ผู้เรียนเป็นผู้มีสติสมาธิ และเกิดปัญญาในการดำเนินชีวิต และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม มีทักษะในการอ่านมากขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ลดปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของนักเรียนได้ 6. โครงงานบูรณาการเจลแอลกอฮอล์ทำเอง สบู่เหลวสูตรสมุนไพรห่างไกลโควิด -19 ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนเกิดทักษะการทำงานอย่างมีขั้นตอน สามารถทำเจลแอลกอฮอล์และสบู่เหลว เพื่อรักษาสุขอนามัย และป้องกันเชื้อโรคได้อย่างปลอดภัย และช่วยลดความเสี่ยงจากโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้